Come back better than last year, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, cause that's what it takes.
โอเคครับผมสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะทุกคนนะสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ในเกม อาร์ วี และอยู่ในรหัสหลักด้วยนะทุกคนนะดูแค่ skin ก็รู้ว่ารหัสนี้เป็นรหัสหลักนะทุกคนแม่คือยังไงล่ะคือแม่งไม่มี skin อะไม่มีแรงตีอะทุกคน <laughs> แหมแต่ตานี้ผมเล่นเป็น Liliana ครับผมนะกับรหัสหลักผมเพิ่งขึ้นดาขึ้นคอนมาเลยนะเออเพิ่งดันคอนมาเลยเกมนี้ก็ตึงเอาเรื่องนะทุกคนนะเจอคิกซี่ด้วยประเด็น <laughs> และแน่นอนนะตาม step Liliana คือไม่ poke ฝั่งตรงข้ามก็ทำให้อ่า creep ชนกันไงค่อย poke เงี้ยทีเดียว จึงจะได้แบบเสร็จๆดูนะโอ้โหลัมเบอร์โอเคถือว่าสวยโอเคโอ้ยคิกซี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งมาได้เวลาสูตรของอ่าหลวงป้า Channel กันแล้วกัน <laughs> คือกูได้สูตรนี้จากท่านเลยนะเออท่านศาสดาหลวงป้าเหมือนกัน <laughs> เอานะเอ้ยเอ้ยฟอเรนบอกเลยก็เขาเรื่องการเดินเกมเขาก็เล่นแปลกอยู่แต่ถ้าเอาอะไร carry มา roam ก็ผมไม่รู้เรื่องนะ <laughs> พวกตำแหน่งแปลกผมก็ไม่รู้เรื่องกับเขานะโอเคเอาไงฟอเรนเรียกมาเลยเนี่ยมาปั๊มเลนแล้วเนี่ยอ่าโอเคน่าจะเข้าแล้วนะเสร็จโจนะขอลาดมาหลอดไปแล้วกันก็แน่นอนฮะ damage เวทคือช่วงต้นเกมคืออืมก็ถือว่าแรงจัดจ้านสมกับเขาพูดเหมือนกันนะโอเคอาจจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อยนะทุกคนนะต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าแบบข้างบ้านเขาก่อสร้างอะไรกันก็ไม่เยอะโอ้โหคิกซี่ขอต่อสักหน่อยก็แล้วกันอืมโอเคโอเคตอนนี้ก็เลนบนโดนกดอย่างยับนะทุกคนนะโอ้โหลัมเบอร์กูชิบหายแล้วเพื่อนโอ้โหลึกเกินเยอะเกินอ่ะปล่อยได้แค่นี้แหละเพื่อนเอ้ย <laughs> โอ้โหทำอะไรไม่ได้นะทุกคนนะคือเมื่อกี้คือสี่ตัวเลยนะทั้งป่าทั้ง sup ฝั่งตรงข้าม mage ก็มีด้วยโอ้โหคิกซี่ป่ะโอ้ออยมาชิบหายแล้วกูโอ้โหไปเลยจ้าอยู่ไม่ได้ฮะอืมเอาจิอืมคนไม่เห็นอะไรนะเมื่อกี้เขาเรียก step ล้อหลอกเลยอย่างเงี้ย <laughs> step ในตำนานทุกคนคงคงคงไม่เห็นอะไร <laughs> โอเคเติมบอลต่อกันแล้วกันแหมอืมมังกรเกิดแล้วว่ะโอเคเราแป๊บหนึ่งนะโอ้โหโอ้โหจังหวะนี้จังหวะนี้มึงไกลจังวะโอ้โหระเบิดโอ้โหอะไรเวลสี่ด้วยโอ้โหเสียวเลยไปแค่ทุกคนระเบิดผลักมา <laughs> ดีนะมันยังไม่เวลสี่ถ้าเวลสี่กูไม่รอดแน่นอนโอเครอแป๊บหนึ่งเราช่วยเพื่อนอืมโอเคถือว่าเอา skill หนึ่ง poke แวนกันแล้วกัน มาตอนนี้เราเวลห้าเรียบร้อยนะทุกคนนะโอ้โหโอ้โหอ้อยขอตอดก็แล้วกันหืมเจ็บนะน่ะเจ็บนะน่ะโอเคโอ้ยคิกซี่ก็เจ็บเหมือนกันว่ะ อืมในพุ่มนั่นเหรอเดี๋ยวเช็คพุ่มหน่อยก็แล้วกันอ้าว โอเคถือว่าได้ buff ฟรีมาใช้ก็แล้วกันนะ <laughs> โอ้โหตกใจเนี่ยนึกว่าอ้อยมันจะโหหนีแล้วนะทุกคนนะมันยังไม่หนีเอ้ยคิกซี่คิกซี่ อืมมึงนะมึง โอ้เชี่ยมาแล้วมาหลอดโอ้ยดีนะหลบทันอ้าวมาหลอดมึงโดดไปเลยเนี่ย เอ้ยเอ้ยโอ้โหฟอร์เรนมาแล้วก็สวยเนี่ยครับผมสวยเพื่อนใส่เลย แม่เมื่อกี้คือนะ <laughs> มาหลอดคือหาที่สังเกตไงโหเอรันดอร์ กันเอ้ยให้นิดหน่อยก็ไม่ได้นะ <laughs> เออแต่ก็นะเมื่อกี้เอรันดอร์เลือดเขาก็น้อยนะเราก็ปล่อยเขาไปแต่แม่งก็ดูดเลือดจากคลิปได้นะ โอ้โหเดี๋ยวฟอเรนติโนอ่ะฟอเรนติโนอ่ะคนดีไหมโอ้โห เจ็ดเคมึง solo queue คิกซี่ว่ะ ตึงจัดเลยไอ้ฟอเรนตัวเนี้ย ไอ้คนดีไหมอ่ะคนดีไหมโอเค แล้วก็แค่คลิปอ่ะนะเออ <laughs> โอ้ยอ้อยมาว่ะอ๋อจะเข้าแล้วอ้อย เอาโอ้โหเสีย ulti เลยว่ะ โอเคโอ้โอเดี๋ยว ทัสหลุดเมื่อกี้ <laughs> โอเคเลนบนเราก็นะเอ๊ะอ้อยเอาเรียบร้อยจ้ะ มาดิกูใส่อ่ะอ้าว assassin ก็ไม่รอดนะอีหนู แหม โอ้แต่ก็เอาเรื่องเนี่ยอิลิเลียโอ้ยเดี๋ยวคิซี่มาว่ะ อืมกำลังพูดได้ลิเลียนี่ก็เอาเรื่องนะเนี่ย โอเคต่อไปหนึ่งดอกนะเจ็บๆไป แต่แม่งคิกซี่ถ้าได้คิกผีเสื้อแม่งโคตรเจ็บอะทุกคน เจ็บกว่าลิเลียอีกแบบขนาดไม่มีของอะเนี่ย โอเคแต่ตอนนี้ก็นะ ก็เก้าสามเกมก็ แม่ <laughs> รหัสรองกูเอ้ยโอ้โห เอาคิกซี่ เรียบร้อยหนู โดนกูปิดหูยเหี้ยแล้วเนี่ยแรงชิบหายชิบหายแล้วกู แหมเมื่อกี้มันโดนอะไรวะมันโคตรแรงทุกคน <laughs> แรงชิบหายคิกซี่เอามาดิโอ้โหดูทุกคน ดูไว้ไอสัตว์ของไม่ยังตามกูนะคิดดู item มันยังน้อยกว่าผมอ่ะไม่โคตรแรง <laughs> เอาเลยโอ้ยอย่าอย่าอย่าลามอารามอะไรครับอาราม แหมนี่ก็เสียวเสียเหลือเกินแหมโอ้เดี๋ยวต้องระวังต้องระวัง แหมกูพูดอย่างเดียวคือต้องระวังอย่างเดียว <laughs> เจออะไรไม่ไม่กล้าเข้าเลยนะทุกคนนะใครจะบ้าเข้าไอ้เหี้ย โอเคตานี้ก็โอ้เดี๋ยวโอ้โหแบนโอเคโห เกือบตายดีนะระเบิดช่วยไว้ทันโอ้ชิบหายแล้วโอ้โห ตายไม่ได้กูโอ้กูไปเลยจ้าโอ้ยเหี้ยเกือบตาย ไอ้สัสเอ้ย แม่เมื่อกี้คือนะเกือบแล้วกูเกือบไปเฝ้าพระอินทร์แล้วเอา เอาแล้วเพื่อนบวกนะเอาอีคิซี่มาโอ้โหเอ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆวะ ช่างมันช่างมันอีนี่กูไม่ปล่อยมึงไว้แน่อีหนูเสร็จกูเอาไม่รอดฮะโอเคเกือบตาย ไม่ใช่เกือบตายดิเกือบโดนจับเมื่อกี้ทุกคน โอ้เอาเอาเอาชิบหายแล้วอ้อยมาหูไม่ทัน โอเคชิปและชิปให้เพื่อนโอ้โหตายแล้วกู อ่าเหมือนเพื่อนจะบวกนะเนี่ย เพื่อนอืมอีซี่ได้กันเลยเอาแวนเอา แวนจะไปไหนเรียบร้อยโอ้อารามอารามอะไรฮะอาราม รถเทียพี่มี backup เยอะน้อง <laughs> จะมาจับดูดีๆด้วย โอเคเตรียมรอโป๊กอย่างเดียวนะทุกคนนะ ตอนนี้ อืมอีซีมันก็แหลมซะเหลือเกิน อืม ทำอะไรไม่ได้นะตอนนี้ พระเจ้าช่วยพวกนี้ โป๊กไปก่อนอย่างเดียวนะ อืมอะไร โหเฮีย <laughs> อุ้ยโอ้โหเปอร์เซ็นต์เลือดว่ะนั่นกูก็ไม่ไม่กล้าเข้าอ่ะอารัมมันอ่ะโอ้โหเฮียมาหลอดเข้าว่ะ ตอนนี้ skill หมดแล้วนะทุกคนนะ ไปโป๊กให้สักหน่อย อืม skill หมดพอดีเพื่อนโทษที ลัมเบอร์เราก็เจ็บซะด้วย เอาเดี๋ยวทำไมตัวกูเป็นงี้อ่ะเฮ้ยทำไมตัวกูจืดจางจังวะ หรือว่าเราอยู่ในสถานะล่องหนวะทุกคนดูดิ มันล่องหน <laughs> โอเคหายแล้วโอ้โห เมื่อกี้กูล่องหนนี่ <laughs> โอ้ยคลิปมันก็เป็นตายที โอเคโอเค อืม เอาเดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> เฮ้ยทำไมทำไมโอเค เนี่ยระเบิดระเบิดยังงงเลยเมื่อกี้ทุกคน <laughs> ตัวกูล่องหนเฉยเลยอ่ะ โอเคเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง อ่าแล้วเพื่อนมาแล้ว สวยดิอืมไม่โดนว่ะเอาโอ้โหหายล่องหนแล้วกู จบแล้ว <laughs> โอเคสวยเพื่อนกูไม่ทำอะไรเลย แหมมีประโยชน์ชิบหายไฟนี้กู <laughs> เพื่อนเราก็ไล่ไปนะ อืม โอเคก็ก็ไม่มีอะไรละเออคิซี่มันกำลังรอดเหมือนเดิมอีเนี่ย อีลูก จี เอ็ม เอาแล้วเพื่อนเข้าวะโอ้โหตายแล้วไอ้ดอกกู โอเคโอเคตอนนี้ก็พยายามดักนะตอนนี้ อืมคิซี่มาไหมลูกไม่มาว่ะ ความจริงกูควรจะไปตีป้อมบนนะ <laughs> แต่ก็รอดักคิซี่ก็แล้วกัน โอ้มันไม่แหลมมาเลยทุกคนอีนี่พระเจ้าช่วยเอาโจเข้าว่ะโจเข้าโอเคได้เวลาแล้วได้เวลาโอ้โหเรียบร้อยได้เวลา เสียเวลากูชี้หายเลยโอ้ไม่น่าเลยทุกคนเมื่อกี้ถ้าผมแบบไม่รอดักไอ้คิกซี่นั้นกูได้ป้อมบนแล้วทุกคน พระเจ้าช่วยกูกูก็คิดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> พระเจ้า โอเคดูเหมือนโอ้โหไม่นะฟอเรน มาเดี๋ยวกูจัดการอ้อยให้มาดิอ้อยอ้อย กูโยน skill อะไรกูวะเนี่ย เลินพร โอเคขอป้อมนี้หน่อยก็แล้วกันโอ้โหแวนมาว่ะ ชิบหายแล้วมาหลอดช็อกโอเค ไปเลยลูกสวนครับจังหวะนี้สวนสวนหืมมาหลอดเคียวว่ะ โอเคอีคิกซี่คิกซี่โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมาคิกซี่แล้วชิบหายแล้วอ้อยมากูไปแล้วโชคดีโจ๊กเกอร์เพื่อน เอาโจ๊กเกอร์โอ้โหเอามาดิอ้อยมาดิ มาดิกูสองอะโอเคสวยเกือบแล้วโอ้เกือบแล้วทุกคนมา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปเข้าว่ะอารัมก็อยู่บนฝั่งตรงข้ามตายสี่อ้าว โอ้จังหวะนี้จังหวะทองครับผมนะสิบเอ็ดนาที กูรีบเลยจังหวะนี้เพื่อนมาลุกมารวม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 เลยตอนนี้อิรันดอร์ก็อยู่ด้วยอือแวนอีกประมาณเอ่อหกวิครับผมนะทันทันทันอารัมก็เพิ่งมาว่ะ ใส่เลยเพื่อนใส่เลยตีเลยลุกมาเลยไม่ต้องไต่หรอกสามทางโอเคโอ้ยแพ้บ่อยมากนะผมนะตอนที่แบบกะเอาสามทางเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เราต้อง <laughs> แค่ทางเดียวพอแค่ทางเดียวพออย่าเอาสามทาง โอเคเนี่ยเพิ่งขึ้นคอนเองรหัสนี้ทุกคนนะ ผมว่าจะมาปั้นเม้นรหัสนี้ก็แล้วกันนะเพราะว่ามี skin เยอะก็แล้วกัน โอ้โจ๊กเกอร์ว่ะได้ เอ็ม วี พี ถ้าปล่อยไปนะ อืมโอ้โห